นิยายเสียงเรื่องแฟ้มคดีปริศนาฉบับนิลพัทตอนที่ 31 ในช่วงเย็นของวันไอศูนย์นัดกับพ่อบุญธรรมและแม่เลี้ยงของเขาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยบอกว่าจะพานิลพัทไปทานข้าวเย็นด้วย และพูดคุยเรื่องอุบัติเหตุที่ตัวเขาเจอมา ซึ่งแปลกไม่น้อยที่น้ำเสียงของนเรศดูสงบนิ่งคล้ายไม่ได้ใส่ใจนัก ทั้งที่ลูกชายโดนรถชนเกือบตายไปทั้งคน กลับเป็นเมยาที่พอรู้เรื่องแล้วก็ตกใจจนสติแตก ส่งเสียงแทรกปลายสายมาขณะที่ไอศูนย์คุยโทรศัพท์กับนเรศอยู่ เธอถามด้วยน้ำเสียงดุดันและตื่นตระหนกว่าเป็นอะไรมากไหม เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง คนร้ายเป็นใคร แต่นเรศห้ามเธอให้หยุดถาม แล้วรอฟังเรื่องราวเย็นนี้ ไอศูนย์ถึงได้รู้ว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันในเวลานั้น ดูท่านเรศจะเปิด speakerphone เพื่อให้เธอฟังด้วย ไม่อยากจะเชื่อว่าสองคนที่ไม่ค่อยอยากจะใกล้ชิดกัน ต่างคนต่างอยู่ ใช้ชีวิตคู่อย่างกับแสดงละครฉากหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากนัก จะมาอยู่ด้วยกันในเวลานั้น หลังจากที่ไอศูนย์เล่าเรื่องนี้ให้นิลพัทฟังคนน้องก็บอกกับเขาว่า หากไม่ใช่การแสดงละครตบตา ดูเหมือนเมยาก็คงจะไม่มีส่วนกับเรื่องนี้ ไม่สิ เธอไม่มีทางคิดจะทำร้ายไอศูนย์รุนแรงราวกับจะฆ่าแกงกันให้ตายอย่างนั้นแน่ เพราะไอศูนย์ยังมีประโยชน์กับเธออยู่ ตอนที่รู้เรื่องเธอถึงได้โมโหเสียขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องที่ไอศูนย์โดนรถชน ต้องเป็นฝีมือของคนอื่น พอวิเคราะห์เสร็จ คนสองคนก็มองตากันประหนึ่งแว่วเสียงดนตรีก็รู้ใน แน่นอนว่าหากไม่ใช่เมยาที่จ้างคนมาขับรถชนไอศูนย์ผู้ต้องสงสัยก็เหลืออยู่แค่คนเดียวแล้ว คนที่อยากจะฮุบสิ่งที่ไอศูนย์มีอยู่ในมือมาโดยตลอด คนคนนี้น่ากลัวมาก ขนาดคุยโทรศัพท์กันอยู่เขายังสงบนิ่งได้ตั้งขนาดนั้นเลย ต้องเป็นคนที่จิตใจต่ำช้าแค่ไหนกัน เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ ในที่สุดไอศูนย์กับนิลพัทก็มาถึงบ้านหลังใหญ่ บ้านตระกูลอิสระพิลมยังคงให้บรรยากาศไม่น่าเข้าไปเหยียบ ไม่ต่างจากสองครั้งก่อนที่นิลพัทมาเยือนเลยสักนิด กลับกันหนนี้ดูจะอึมครึมอึดอัดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นเพราะรู้แล้วว่าคนของบ้านหลังนี้ไม่ใช่คนดีอะไร ถึงขั้นเรียกว่าโหดร้ายเลวทรามได้เลยด้วยซ้ำ การเข้าไปเหยียบบ้านหลังนี้จึงยิ่งน่าหวาดหวั่นเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าไม่เข้าถ้ำเสือก็จะไม่สามารถจับเสือได้ ไอศูนย์คว้ามือเรียวของนิลพัทไปกุมไว้ จูงให้เข้าไปในบ้านด้วยกัน เข้าไปกันเถอะ นิลพัทเดินตามเข้าไปอย่างว่าง่าย หนนี้คนที่ออกมาต้อนรับยังคงเป็นคนคนเดิม แต่อารมณ์ของเธอต่างจากเดิมไม่น้อย เมยาวิ่งตึงตังออกมาจากบ้าน ตรงดิ่งมาที่ทางเข้าโถงซึ่งไอศูนย์กับนิลพัทกำลังถอดรองเท้าอยู่ สีหน้าตอนแรกที่วิ่งมาแล้วเห็นสภาพลูกเลี้ยงมีแววปวดใจอยู่ 7-8 ส่วน น้ำเสียงที่เปล่งออกมาจึงร้อนรนไม่น้อย เจ็บมากไหมไอ เป็นยังไงบ้าง ให้แม่ดูหน่อยนะ ไม่ต้อง ไอศูนย์สะบัดมือข้างที่ใช้ได้กลางอากาศ กันคนไม่ให้เข้ามาใกล้แม้แต่ก้าวเดียว คำพูดคำจาเธอคนนี้ทำเขาแทบอยากจะล้วงคออาเจียนช่างกล้าที่จะแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยออกมาได้ ทั้งที่ก่อนหน้ายังคิดจะจับเขากดอย่างหน้าไม่อายอยู่แท้ๆ แต่ว่า เมยาคิดจะเอ่ยอะไรอีกหน่อยทว่าพอมองไล่ขึ้นไปจากมือที่กุมกันอยู่ของเด็กๆกระทั่งสบตาเข้ากับนินพัฒสีหน้าตระหนกก็เปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบทันใดมุมปากของสาวเจ้ากระตุกอย่างเห็นได้ชัด ท่าทางอย่างนั้นถ้าไม่ใช่ไม่ชอบใจแล้วจะเป็นอะไรได้อีกล่ะ สวัสดีครับ นินพัฒคงความสุภาพเอาไว้ทักทายเธอเสียงเบา เมยาไม่ตอบรับเขาเธอเคยโดนเด็กคนนี้ข่มขู่ซึ่งหน้ามีหรือจะยังอยากเสวนาด้วยเธอหันไปคุยกับไอศูนย์แทน รีบเข้ามาเถอะพ่อเรารออยู่ที่ห้องอาหารแล้ว ว่าจบก็สะบัดหน้าเดินนำไปไม่เหลียวหลังแต่ท่าทางของเธอก็ไม่รอดพ้นสายตานินพัฒ ความร้อนรนความอดกลั้นความหงุดหงิดโมโห ดูท่าไฟคงจะสุมอยู่ในซวงของเมยาไม่น้อยแล้วเห็นทีถ้าทำตามแผนที่วางเอาไว้คงกระตุ้นเมยาจนสติแตกได้แง่ๆโต๊ะอาหารมื้อนี้ไร้สีสันอย่างถึงที่สุดนเรศก็ไม่มีแววขี้เล่นหรือเจ้าเล่ห์อย่างหนที่แล้ว กลับกันเขาจดจ้องที่แขนของลูกชายและเลื่อนสายตามามองนินพัฒสลับไปมาอยู่ครู่ใหญ่สีหน้าคล้ายหงุดหงิดในใจมากกว่าเป็นห่วงคนที่เพิ่งเฉียดตายมา ฉันถามคุณตำรวจคนนั้นมาแล้ว เขาบอกว่ากำลังตามจับคนร้ายอยู่ แต่ใช่ว่าจะจับได้ง่ายๆทางนั้นไม่รู้หนีไปถึงไหนแล้ว นินพัฒรอฟังว่านเรศจะถามอาการของลูกชายต่อไหมทว่าเขากลับไม่พูดอะไรอีกเล่นเอานินพัฒงุนงงเรื่องคนร้ายก็พูดแล้วไม่คิดจะพูดถึงคนที่โดนลดเสยหน่อยหรือไง เรื่องนั้นผมรู้จากคุณตำรวจแล้วเหมือนกันครับแต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือพี่อัดไปไหนครับเขาส่งข้อความมาหาผมก่อนเกิดเรื่องแต่หลังจากนั้นเขาก็หายเงียบไปเลย ใช่แล้วที่โต๊ะอาหารตอนนี้มีสมาชิกครอบครัวคนหนึ่งหายไป คนคนนั้นก็คืออัศวะเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเมยาได้ยินคำถามจากลูกเลี้ยงแล้ววางช้อนหันไปมองนเรศแววตาของเธอมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ ส่วนหนึ่งสงสัยส่วนหนึ่งหงุดหงิดแต่โดยรวมไม่ใช่แววตาที่ดีอะไรนินพัฒรู้ได้แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่อยู่ในหัวของเมยาตอนนี้จะใช่เรื่องเกี่ยวกับอัศวะหรือเปล่านเรศเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกระแอมไอ <coughs> แกคงจะไม่รู้สินะตอนนี้เจ้าอัดบินไปทำวิจัยที่ต่างประเทศแล้วไปกระทันหันเพราะเป็นงานด่วนจริงๆเขาคิดจะไปปรึกษากับแกก่อนว่าไปดีไหมวันนั้นเลยเรียกแกออกไปหาแต่ดูเหมือนเพื่อนที่ทำวิจัยด้วยกันจะพาตัวเขาไปเลยเรื่องหลังจากนั้นเป็นยังไงฉันก็บอกแกไม่ได้คงต้องรอถามพี่แกเองตอนที่เขาติดต่อกลับมา ไอศูนย์หันไปสบตานินพัฒทั้งสองคนขมวดคิ้วมุ่นเขาอดที่จะถามกลับไม่ได้ พ่อรู้ได้ยังไงว่าพี่ทักมาหาผมว่าอะไรผมยังไม่ทันได้บอกเลยนะ นเรศลงน้ำหนักที่ช้อนกระทันหันจนเกิดเสียง พี่แกบอกฉันเอาไว้ก่อนไปนะบอกว่าให้ฝากบอกแกเรื่องของเขาด้วย ได้คำตอบมาแบบนี้นินพัฒเริ่มเป็นห่วงชีวิตอัศวะขึ้นมาเสียแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างคำตอบของนเรศฟังอย่างไรก็ไม่ชอบมาพากล จานอาหารน่าทานวางละลานตาอยู่ตรงหน้าแต่เขากลับไม่อยากอาหารสักนิดอยากจะอาเจียนออกมามากกว่าทั้งที่ยังไม่ได้ทานสักคำแต่ดันรู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย ในที่สุดนเรศก็รู้สิ่งที่ตัวเองควรจะทำเขากวาดตามองร่างกายของไอศูนย์ลวกๆหนหนึ่ง ร่างกายแกตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่าขาก็เจ็บนี่ทำไมไม่ใช้ไม้ค้ำล่ะแล้วแขนยังต้องพยุงไว้นานไหมที่ตัวเจ็บตรงไหนด้วยหรือเปล่า พอนเรศถามเรื่องนี้เมยาก็สำทับ นั่นนะสิหมอว่ายังไงบ้างจะหายเมื่อไหร่อะ นินพัดโฟกัสคำว่าจะหายเมื่อไหร่ของเธอแล้วสำรวจแววตากับท่าทีเห็นแล้วก็อดจะคิดไปไม่ได้ที่อยากรู้ว่าจะหายเมื่อไหร่นั่นน่ะเพราะจะได้รีบๆหาวิธีจัดการไอศูนย์อีกหรือเปล่า ไอศูนย์ใช้ส้อมเขี่ยอาหารในจานด้วยมือข้างซ้ายไม่ได้ทานอะไรสักคำพอๆกับนินพัดเขาตอบกลับด้วยท่าทีไม่ยี่หระสนใจเท่าไหร่นัก พยุงไว้แค่อาทิตย์เดียวก็หายแล้ว ขาแค่เคล็ดตอนนี้ไม่มีปัญหาส่วนร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติดูเหมือนผมจะแข็งแรงแถมดวงดีด้วยนะนะ นเรศหลีตามองลูกชายของน้องชายตัวเองสันกรามของเขาแอบแข็งตึงเล็กน้อย โดนรถชนตั้งขนาดนั้นน่าเสียดายนะ นินพัดผงะหันไปหาคนที่เอ่ยประโยคแปลกๆออกมาคนคนนี้ตั้งใจจะสื่ออะไรเรื่องที่น่าเสียดายคือเรื่องอะไรกันนะ ไอศูนย์ระบายยิ้มจางหัวคิ้วขมวดรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆเขาเอ่ยถามสิ่งที่นินพัดสงสัย น่าเสียดายอะไรครับเรื่องที่ผมสบายดีเกินคาดเหรอ นเรศได้ยินไอศูนย์พูดออกมาแบบนั้นก็แค่นหัวเราะ จะใช่แบบนั้นได้ยังไงน่าเสียดายที่จับคนร้ายไม่ได้สักทีต่างหากแกน่ะโชคไม่ดีโดนไอเวรที่ไหนก็ไม่รู้ขับรถชนนะไม่เจ็บมากเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ไอศูนย์ผงกหัวรับ นั่นสินะครับ ไอเวรบัดซบที่ไหนก็ไม่รู้น่าโมโหจริงๆพ่อลูกไม่แท้สบตากันสายตาที่ส่งผ่านไม่มีความรักใคร่จริงใจอยู่เลยไม่ว่าจะจากฝั่งไหน นินพัดเห็นแล้วใจไม่ดีวาดมือกุมแขนไอศูนย์เป็นเชิงให้เขาใจเย็นลงก่อน คนพี่เห็นน้องทำอย่างนั้นก็หันมาระบายยิ้มให้ เมยาที่เห็นการกระทำนั้นเอ่ยปากแทรกขึ้นเสียงหนักอย่างอดไม่อยู่ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกถ้าตำรวจจัดการไม่ได้ฉันจะให้คนรู้จักช่วยจับตัวมาให้มันกล้ามาทำลูกฉันเจ็บฉันไม่ปล่อยไว้หรอก ไอศูนย์ได้ยินคำว่าลูกจากปากเมยาแล้วรู้สึกอยากคว่ำโต๊ะขึ้นมาดื้อๆนเรศปลายตาไปมองเธอเล็กน้อย ให้ตำรวจจัดการนั่นแหละเธอจะไปยุ่งทำไม เมยาหันกลับไปสบตาเขาแต่ไม่ตอบบรรยากาศรอบตัวผู้ใหญ่สองคนเปลี่ยนไปจนไม่น่าเข้าไปยุ่งมีคลื่นใต้น้ำก่อตัวชัดเจน นินพัฒน์ที่สังเกตการอยู่รู้สึกคล้ายกำลังจะเป็นกรดไหลย้อนแต่จู่ๆเมยาก็เข้าประเด็นตามกับดักที่วางเอาไว้ แล้ววันนี้มีอะไรจะพูดงั้นเหรอถึงได้ชวนนินมากินข้าวที่บ้านเห็นว่ามีเรื่องจะบอกนี่นะเธอเอ่ยขึ้นในขณะที่สายตายังคงจดจ้องมือเรียวของนินพัฒน์ที่กุมต้นแขนไอศูนย์อยู่น้ำเสียงแข็งกระด้างจนคนฟังระคายหู เข้าเรื่องสักทีพอดีผมจะมาบอกว่าผมตกลงคบกับนินแล้วคบกันได้สักพักแล้วล่ะ ที่โต๊ะอาหารเงียบไปครู่หนึ่งนเรศหัวคิ้วขมวดหันไปมองนินพัฒส่วนเมยากำมีดหั่นเนื้อในมือแน่นจ้องเขม็งไปที่ไอศูนย์ในตาวาวโรดขึ้นมาชั่วขณะ ว่าไงนะ เธอพยายามที่จะทำเสียงให้เป็นปกติแต่สิ่งที่เปล่งออกมากลับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ปิดไม่มิด นินพัฒเห็นแบบนั้นจึงส่งยิ้มให้เธอ ผมตกลงคบกับพี่ไอแล้วนะครับต่อจากนี้อาจจะได้เจอทั้งสองท่านบ่อยๆรบกวนด้วยนะครับ งั้นเหรอ นเรศหัวคิ้วขมวดวางช้อนแล้วจดจ้องไปที่นินพัฒไอศูนย์ที่คอยมองอยู่เห็นสีหน้านั้นแล้วรู้ได้ทันทีว่าคนคนนี้เจ็บใจที่เด็กที่อีกฝ่ายเล็งเอาไว้กลายมาเป็นคนรักของเขาแทน ใช่ครับ หวังว่าทุกคนจะต้อนรับนินนะยังไงน้องก็เป็นแฟนผมแล้วอีกอย่างผมยังคิดไปถึงแผนในอนาคตแล้วด้วยว่าต่อไปก็น่าจะเป็นคนนี้ ไอศูนย์เอ่ยด้วยรอยยิ้มน้ำเสียงหนักแน่นเสียจนนินพัดเสียอาการช้อนในมือร่วงพลอย <laughs> ไอศูนย์หันมามองอดไม่ได้จึงหลุดขบขันท่าทีประหม่าเขินของน้อง บ้าเอ้ยอยากจับมาบูบูบี้บี้ให้หนำใจชะมัด ในที่สุดเมยาก็ทนไม่ได้ทำลายบรรยากาศอ่อนนุ่มของเด็กสองคนตรงหน้า เดี๋ยวสิพวกเธอสองคนคิดดีแล้วเหรอพวกเธอยังเด็กสิ่งที่ควรต้องสนใจคือเรื่องเรียนนะแบบนี้เรื่องผลการเรียนจะทำยังไงล่ะ เมยามองมานินพัฒไม่กลัวที่จะสบตากับเธอสักนิดฟังที่เธอพูดด้วยรอยยิ้มละมุนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไอศูนย์ตอบแทนน้องด้วยท่าทางสบายๆเรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องห่วง ผลการเรียนของผมกับนินทุกวิชาไม่เคยต่ำกว่าท็อป50ของสายฉัน เมยาขบสันกรามจนกลัดเกร็ง อ๋อ แล้วเรื่องที่ว่าคบกันพวกเธอแน่ใจแล้วใช่ไหม พวกเธอคนหนึ่งเป็นอินิกมาคนหนึ่งเป็นอัลฟาไม่คิดว่าจะไปชอบโอเมก้าเหรอโดยพื้นฐานแล้วเพศรองของพวกเธอก็ควรจะต้องจับคู่กับโอเมก้านะแบบนี้ไม่รู้สึกว่ามันแปลกหรือไง เมยาว่าจบก็มองมาที่นินพัฒแววตาที่มองมาราวกับจะเจาะเข้าไปในใจเพื่อหลอกล่อให้นินพัฒขบคิดและลังเล แน่นอนว่ามีวูบหนึ่งที่นินพัฒรู้สึกว่านั่นสิแต่ส่วนตัวเขาไม่คิดมากเรื่องเพศรองความรักก็ส่วนความรักเพศรองก็ส่วนเพศรองคนเราจะมีเพศรองอะไรและชอบเพศรองไหนก็เป็นรสนิยมของแต่ละคน จำเป็นจะต้องกำหนดด้วยเหรอว่าเพศนี้ต้องชอบกับเพศนี้เท่านั้น สำหรับนินพัฒที่ไม่เคยมีความรักกับโอเมก้ามาก่อน ตอนนี้เขาพอจะรู้ตัวเองแล้วว่าน่าจะนำใครไม่รอดและชอบผู้ชายมากกว่าผู้หญิงแน่นอนก็รู้ได้แล้วว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งไหนต่อให้ตอนนี้ตัวเองจะเป็นอัลฟาแต่ก็ชอบผู้ชายที่นำตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเบต้าอัลฟาหรืออินิกมาก็ได้ทั้งนั้นซึ่งคนคนนั้นสำหรับนินพัฒแน่นอนว่าตอนนี้ต้องเป็นไอศูนย์อยู่แล้ว ถึงจะยังไม่ได้บอกชอบอีกฝ่ายก็เถอะแต่พี่เขาก็บอกชอบมาแล้วนี่นะ ไอศูนย์รู้สึกว่าทนฟังตัดกะของเมยาไม่ไหวจึงเอ่ยสวน
เรื่องนั้นใครกำหนดล่ะ ผมน่ะเป็นพวกชอบอัลฟามากกว่าโอเมก้าอยู่แล้ว และอัลฟาที่ผมชอบก็คือนิน แค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ผมจะเปลี่ยนรสนิยมตัวเองเพื่อใครล่ะ ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน คนอื่นไม่น่าจะมีสิทธิ์มายุ่งนะ
เมยาฟังคำอธิบายแล้วระบายยิ้มแค่ปาก ดวงตายังคงแข็งตึง งั้นสินะ ลูกพูดถูกแล้วล่ะ เธอกัดฟันพูดต่ออย่างอดทนอดกลั้น คิดว่าจะไปกันรอดก็ดี ดูแลกันดีๆล่ะ หวังว่าจะรักกันนานๆนะ แม่เอาใจช่วย ไอศูนย์ผุดยิ้มมองเมยาอย่างตรงไปตรงมา ตอบกลับหนักแน่น
แงอยู่แล้ว ผมรักนินมาก ไม่มีทางปล่อยให้เป็นอะไรไปหรอก ผมจะดูแลน้องอย่างดี ไม่ให้ใครมาแย่งไปได้แน่นอน
นินพัฒน์รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้กำลังดำเนินไปตามแผน ที่ไอศูนย์พูดก็คงเป็นบทละครฉากหนึ่งในแผนการนี้ แต่อดจะหัวใจเต้นแรงเลือดสูบฉีดจนตัวแดงไม่ได้ เพราะคนพี่ตีบทแตกเกินไป หรือเพราะเขาไม่ได้แสดงอยู่เลยก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือถ้ามากกว่านี้นินพัฒน์ต้องเขินจนมุดโต๊ะแน่แน่ เมยากำหมัดแน่น ดวงตาของเธอแข็งกระด้างจดจ้องไอศูนย์ไม่วาง ความไม่ได้ดั่งใจล้นออกมาทางสีหน้าอย่างยากจะปิดให้มิดได้แล้วในตอนนี้ นินพัฒน์มองปฏิกิริยาของเธอคนนี้แล้วรู้สึกได้ทันทีว่าถึงเวลาเริ่มแผนการที่วางไว้แล้ว เมยาติดกับดักที่พวกเขาวางเอาไว้เข้าให้อย่างจังเลยล่ะ ความจริงแล้วเมื่อวานเมยาบอกให้ไอศูนย์และนินพัฒน์ค้างคืนที่บ้านทว่ามีหรือที่เด็กๆจะอยู่ให้มีเรื่องมีราวไม่ต้องเดาก็รู้ว่าที่เมยาบอกแบบนั้นเพราะต้องการจะทำอะไร มีครั้งหนึ่งแล้วไม่ยากหากผู้หญิงคนนั้นคิดจะทำครั้งที่สอง ไม่จับกดไอศูนย์ก็จัดการเก็บนินพัฒน์ไม่พ้นสองช้อยนี้หรอก เพราะฉะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาปันทูลที่รออยู่แล้วจึงไปรับเด็กๆกลับคอนโด และเช้าวันนี้ก็มาส่งเด็กๆอีกเช่นกัน บอกอีกว่าทีมตำรวจเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี หากเห็นภารโรงแปลกหน้าหรือคนทำความสะอาดหน้าไม่คุ้นก็ไม่ต้องตกใจ อาจจะมีเดินตามบ้างแต่ให้มองผ่านไปอย่าโฟกัส นินพัฒน์กับไอศูนย์รู้เรื่องแล้วก็รับคำอย่างดี ซึ่งในขณะที่ขับรถมาส่งเด็กๆก็ทวนเรื่องแผนการอีกยก ทว่าหลังฟังแผนนินพัฒน์ดีๆอีกหน ปันทุนก็ชักจะหัวเสียขึ้นมา แผนการของน้องเขานี่มันเกินเรื่องจริงๆ ถ้าจบเรื่องนี้แล้วเห็นทีจะต้องเด็ดก้านมายมมาฟาดคนสักทีสองที แน่นอนว่าไม่ได้เอามาฟาดนินพัฒน์แต่เอามาฟาดไอศูนย์ต่างหาก โทษฐานเป็นต้นเหตุให้น้องชายเขาทำเรื่องแสบๆซนๆไม่หยุดไม่หย่อน หลังจากที่รถ SUV ของปันทูลจอดอยู่ข้างรั้วโรงเรียน พี่ชายสุดที่รักของนินพัฒน์ก็ไล่น้องชายแท้ๆตัวเองลงจากรถไปก่อน แล้วบอกให้ไอศูนย์อยู่คุยกับเขาอีกหน่อย
รีบเข้าโรงเรียนไปเลยนะ ไม่ต้องรอเจ้านี่
นินพัฒน์มองพี่ชายที่ไล่ตัวลงจากรถแล้วบอกให้รีบเข้าโรงเรียนโดยที่กักตัวไอศูนย์ไว้ด้วยความงุนงง พอคิดจะยืนรอสักหน่อย คนพี่ก็เลื่อนกระจกลงมาแล้วสะบัดมือไล่ไม่ให้อยู่รอใครทั้งนั้น
ไม่ต้องมายืนรอเลยนะ เข้าโรงเรียนไปได้แล้วเจ้าเด็กดื้อ
นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย คงไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกนะ ให้ตายสิ นินพัดกุมขมับตัวเองอย่างเสียไม่ได้ ทว่ายังไม่ทันได้ขบคิดเลยว่าสองคนนั้นจะคุยอะไรกันพอเดินผ่านประตูโรงเรียนพร้อมกับนักเรียนคนอื่นๆซึ่งกำลังจับตาเขาด้วยสายตาหลากหลายมาได้ไม่กี่ก้าว เด็กสาวโอเมก้าคนหนึ่งที่ยืนถือถุงบางอย่างอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนแรกพอสบตากับนินพัดเข้าก็วิ่งด็อกแดกมาหาเขาทันทีกระโปรงนักเรียนลายสก๊อตตัวไม่สั้นมากพลิ้วตามแรงวิ่ง พี่คะ นินพัดหยุดฝีเท้าขณะที่รุ่นน้องคนนี้มายืนอยู่ตรงหน้าเขามองสำรวจท่าทางของเธอด้วยความตกใจพอสายตาจับใบหน้าอันแดงก่ำของเธอได้นินพัดก็เข้าใจสถานการณ์ขึ้นมาดื้อๆอ๋อแบบนี้นี่มัน คือว่าหนูทำคุกกี้มาให้พี่ค่ะ คือหนูชอบพี่มาก เราลองมาคบกันดูไหมคะ นินพัดผงะตกใจถึงจะรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอได้ยินชัดๆกับหูแบบนี้เล่นเอาไปไม่เป็นชั่วขณะ ไม่ใช่แค่นินพัดที่ตกใจนักเรียนรอบข้างหลายสิบคนที่กำลังเดินเข้าโรงเรียนมาก็ตกอกตกใจไม่แพ้กัน นินพัดเพิ่งจะมีข่าวว่าโดนไอศูนย์สลัดรักแต่เมื่อวานชมรมหนังสือพิมพ์ดันลงข่าวว่านินพัดคบกับไอศูนย์แล้ว เรื่องสลัดรักนั่นก็แค่เรื่องทะเลาะเล็กๆของคู่รัก แต่นักเรียนหลายคนที่ตามข่าวนี้กลับลังเลที่จะเชื่อโพสต์ของทางชมรมเพราะหลายคนเห็นกับตาว่าไอศูนย์จงใจไล่น้องและมาวันนี้ก็ดันมาเจอนินพัดโดนสารภาพรักอีก มัมหมีนินพัดรู้สึกหัวจะปวดอยากจะได้อะไรมายืนยันสักหน่อยว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องเท็จ หนูตั้งใจทำมาให้พี่เลยนะคะหนูน่ะชอบพี่มากถึงขนาดฝึกทำขนมเพื่อจะเอามาให้พี่เพราะแบบนั้นช่วยคิดเรื่องคบกับหนูหน่อยนะคะหนูจะเป็นแฟนที่ดีให้พี่แน่นอนค่ะ นินพัดมองเด็กน้อยแสนกล้าหาญที่กำลังส่งสายตาตกประหม่าเขินมาให้และมือเล็กๆที่กำลังสั่นของเธอก็ทำคุกกี้ในถุงลายน่ารักแทบแตกอยู่ลำล่อแล้ว คือว่าเรื่องคบเนี่ย
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
นินพัดกับสาวน้อยคนนั้นมองไปหาเจ้าของเสียงร่างหนาๆของอินิกมาฉบเข้ามาอยู่ด้านหลังแขนที่แข็งแรงดีข้างหนึ่งโอบเข้าที่เอวพอดีจับของนินพัดออกแรงบีบมือตรงจุดนั้นนิดหน่อยคล้ายกำลังควบคุมตัวเอง
คำสารภาพรักของเธอนะนินคงรับไว้ได้แค่น้ำใจ เขามีแฟนแล้วและฉันก็เป็นแฟนเขา เรื่องคบกับเธอนะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
นินพัดฟังที่คนพี่พูดแล้วก็ได้แต่ก้มหน้างุดๆน้ำเสียงของไอศูนย์ไม่ธรรมดาเลยแม้จะพยายามควบคุมอารมณ์แต่ก็ยังเย็นเฉียบแทบแช่แข็งคนได้อารมณ์ไม่ดีอยู่ 7-8 ส่วนแต่พยายามทำเป็นสุขุม เด็กสาวเสียงสั่นหันมาพูดกับนินพัฒ จริงเหรอคะ คำถามนี้ไม่ใช่เพียงเธอที่อยากรู้ นักเรียนรอบข้างก็อยากจะรู้เช่นกัน หลายคนหยุดฝีเท้าเพื่อรอใส่ใจเรื่องนี้จะจบยังไง โดยเฉพาะมัมหมีไอนิน ถ้าไม่ได้ยืนยันกับตาตัวเองพวกเขาคงจะอกแตกตายวันนี้แหละ ไอศูนย์ก้มลงมาถามย้ำกับคนในวงแขน
เราเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ บอกเขาไปสิ พี่ใจไม่ดีแล้วนะ
หา นี่มันไอศูนย์เวอร์ชั่นไหนกันเนี่ย ครับเคิบอะไร พี่เพ้ออะไร การแสดงออกเจ้าเล่ห์กว่าเมื่อวานตอนอยู่ชมรมหนังสือพิมพ์ซะอีก นินพัดสูดลมหายใจเข้าปอด เลิกจะมองข้ามประโยคเลี่ยนๆนั้น อดทนอดกลั้นไม่ให้ตัวเองก้มลงไปเอาหัวโขกพื้นเพราะความเขิน แต่ก่อนจะตอบก็อดจะวาดมือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองไม่ได้ เพราะมันร้อนเผาจนเหมือนจะละลายเข้าให้แล้ว ผมมีแฟนแล้วครับ พี่ไอเป็นแฟนผมน่ะ ขอโทษด้วยนะ นินพัดเขินจนตัวแทบแตก กว่าจะพูดจบประโยคได้ต้องใช้พลังไปตั้ง8/10ของทั้งหมดที่ตัวเองมี ตอนนี้จึงรู้สึกว่าขาอ่อนนิดหน่อย โชคดีที่ไอศูนย์โอบเอาไว้จึงทิ้งตัวไปหาพี่เขาเล็กน้อย นอกจากไอศูนย์ที่กำลังกลั้นยิ้มอยู่ด้วยความรู้สึกคันยุบยิบในอกเพราะท่าทางของนินพัด นักเรียนรอบข้างที่กำลังใส่ใจเรื่องราวของพวกเขาเองก็ไม่ต่างกัน หลายคนดีใจหันไปเอาหัวโขกกำแพงโรงเรียน บางคนวิ่งไปกรี๊ดแบบไร้เสียงเข้าโรงเรียนไป เตรียมไปเมาส์กับเพื่อนๆ shipper ไอนินกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในที่สุด ชีวิต shipper ที่ complete แล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง มีเพียงสาวน้อยผู้แสนกล้าหาญตรงหน้านินพัดเท่านั้นที่รู้สึกห่อเหี่ยวทว่าเธอกลับเข้มแข็งมาก มือของเธอหายสั่นแล้ว ยังคงยื่นคุกกี้ให้นินพัดปากก็กล่าว เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่ายังไงก็ช่วยรับคุกกี้นี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะหนูตั้งใจทำมาให้พี่ ถ้าพี่ไม่รับก็มีแต่จะต้องทิ้ง แต่ไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ความจริงแล้วหนูก็เตรียมใจมาโดนปฏิเสธอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมาก ยังไงก็ช่วยรับไว้เถอะนะคะ รอยยิ้มอ่อนใจของเธอส่งถึงนินพัดเขาอดไม่ได้ที่จะเสียดายคุกกี้ของคนที่ตั้งใจทำมาให้ตัวเอง สุดท้ายจึงเลือกรับเอาไว้ ขอบคุณนะครับ ผมจะกินให้อร่อยเลย เห็นว่านินพัดไม่ปฏิเสธของกินเด็กสาวก็ยิ้มร่า ดูสดใสสมวัยอีกครั้ง <laughs> ขอบคุณนะคะ เธอว่าจบก็เผลอปลายตาไปเห็นไอศูนย์สายตาอินิกมาร่างโตจดจ้องอยู่ที่คุกกี้ของเธอราวกับมองศัตรูจากชาติปางก่อน แล้วมีหรือที่เด็กสาวจะรั้งอยู่ให้สายตานั้นเปลี่ยนมาทิ่มแทงเธอ จึงรีบขอตัวหนีไปก่อน นินพัดยิ้มส่งเธอจนลับตา จากนั้นก็คิดจะเก็บคุกกี้เข้ากระเป๋า แต่ดันโดนฉวยไปจากมือซึ่งหน้า ไม่พอคนที่ฉกไปกลับเปิดถุงแล้วหยิบคุกกี้ชิ้นเกือบเท่าอุ้งมือ3 ชิ้น ยัดเข้าปากรวดเดียว ไม่เกรงอกเกรงใจคนที่ได้รับมันมาเลย นินพัดมองคุกกี้ที่กำลังถูกเคี้ยวอยู่ในแก้มป่องๆของคนพี่ดังกลวบๆอย่างตระหนก เอ้ย เดี๋ยวสิ พี่ไอทำอะไรนะครับ น้องเขาทำให้ผมนะ ไอศูนย์ได้ยินอย่างนั้นแล้วหัวคิ้วกระตุกยิกยิก
ก็ไม่รู้สินะ เห็นนายเอาแต่มองไม่กินสักที ฉันก็เลยกินให้แทนไง
กินทีเดียวหมดเลยเนี่ยนะครับ นินพัดเหลือจะเชื่อจริงๆ ไอศูนย์ไม่พอใจท่าทีอะไรอาวรณ์ของนินพัดสักนิด เขากลืนคุกกี้ลงท้องอย่างฝืดเฟือนทว่าไม่ใช่ที่คอแต่เป็นกลางอก รู้สึกหัวใจโดนเศษคุกกี้บาดจนแสบแปลบๆอยากได้น้ำมาล้างความรู้สึกนั้นสักหน่อย แต่กลับไม่มีให้ดื่ม
อืม แล้วไงล่ะ
ไม่อยากจะยอมรับอารมณ์ชั่ววูบสุดจะนิสัยเสียของตัวเองนี่เลยจริงๆ แอบรู้สึกผิดละแต่ดันลงมือทำไปแล้ว นินพัดเห็นคนนิสัยเสียทำหน้ายับย่นขณะกลืนขนมลงคอ เห็นชัดว่าลำคอน่าจะแตกระแหงไปแล้ว ก็เล่นยัดเข้าไปรวดเดียวอย่างนั้น แต่ก็อดจะสงสารไม่ได้จึงเปิดกระเป๋าเป้ของตัวเอง หยิบกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิออกมาแล้วยื่นมันให้คนพี่ พี่ไอชอบของหวานเหรอครับ ไอศูนย์เห็นกระบอกน้ำในมือน้องแล้วใจอ่อนวูบ อารมณ์ขุ่นมัวก่อนหน้าแตกกระจายหายไปกับอากาศ รับเอากระบอกน้ำที่เต็มไปด้วยความเอาใจใส่มาเปิดฝาแล้วกระดกดื่ม หลังจากได้น้ำสะอาดล้างคอและหัวใจแล้ว น้ำเสียงที่เปล่งออกมาก็อ่อนหวานกว่าเดิม10 ส่วน
ก็เปล่าหรอก
อ้าว แล้วไงกินไม่แบ่งเลย
ขอโทษที่กินหมดนะ ฉันหึงน่ะ ฉันไม่อยากให้นายกินขนมฝีมือใครทั้งนั้น ถ้าอยากกินวันหลังฉันจะทำให้เอง ขนมนี่น่ะ พอนายทำท่าไม่พอใจที่เห็นฉันกิน จากที่หวานจนแสบคอดันเปรี้ยวจนน่าหงุดหงิดซะงั้น ฉันหึงมากจริงๆนะ ถ้าไม่ได้น้ำเนี่ยต้องติดคอตายแง่ๆให้ตายเถอะ
นินพัดเบิกตาเล็กน้อยก่อนจะทำปากยู่ พูดอะไรก็ไม่รู้
นายเขินเหรอ
คนโดนแซวสะดุ้ง ใครเขินครับ คิดไปเองอะ
<laughs> ถ้าฉันคิดไปเองแล้วหน้าแดงๆหูแดงๆของนายเนี่ย ก็เป็นเพราะฉันตาเพี้ยนเหมือนกันเหรอ
ไม่รู้สิครับ ผมจะไปเตรียมเข้าแถวแล้ว ไอศูนย์มองแผ่นหลังไม่กว้างมากที่กำลังขยับตามแรงวิ่งนี่ถ้าไม่ติดว่าอยู่ในโรงเรียนทั้งยังอยู่บนทางเดินที่มีคนไม่น้อย เขาคงเอ่ยปากขอสวมกอดเจ้าลูกแมวสักทีนั่นนะ ไม่ทำแค่โอบเอวหรอก นินพัดน่ารักจนจะบ้า พอคิดไปถึงว่าหากอยู่ในที่ลับตาจะลอบแตะอ่างน้อง ไอศูนย์เองก็พลันหน้าแดงหูแดงไม่แพ้กัน ความคิดชั่วร้ายพวกนี้เริ่มกัดกินเขาเข้าไปทุกที กลัวสักวันจะตะบะแตกเข้าให้จริงๆ พอคิดไปถึงตอนนั้นใบหน้าของพ่อกับพี่ชายนินพัดก็ลอยเข้ามา นี่ถือเป็นการรนหาที่ตายสินะ